สวัสดีครับพี่น้องซาวโลกสำบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับผมเปาเปาในช่องเปาเปาชาแนลครับผมก่อนอื่นอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งใน YouTube ช่องเปาเปาชาแนลครับผมมื้อนี้ผมก็สิมาทำการกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยมีเมนูอย่างแน่เดี๋ยวผมสิมาแนะนำครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ผมสิมาแนะนำเมนูที่ว่าสิกินข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้ก็มีก้อยพี่น้องเอ้ยมีก้อย ก้อยขมพี่น้อง ซื้อมาจากร้านสอวัวกี้พี่น้องเอ้ยร้านที่ว่าเก่าแก่ในเมืองสกลของเฮาเนี่ยพี่น้อง แล้วก็มีต้มขมๆพี่น้อง ต้มขม ต้มต้มต้ม แล้วก็มีตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งนี่บ่ได้ซื้อมาแต่เมียตำพี่น้องเอ้ยได้กาดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีอันนี้คือ หมูสามชั้นทอดพี่น้องเอ้ยหมูสามชั้นทอด แล้วก็มีผักพี่น้องผักไปกินกับก้อยมานี่แล้วก็มีข้าวเหนียวพี่น้องพี่น้องบ่เว้าอย่างมากมายมาทำการกินกันเลยพี่น้อง แมงวันก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยแขกรับเชิญบ่ได้รับเชิญนะแมงวันก็ได้ มาใส่ก้อยก่อนพี่น้องเอ้ยกินก้อยก่อนนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บเลยก้อยได้การพี่น้องก้อยขมอำลำพี่น้องเอ้ยนะใส่ต้มก่อนต้ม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 ขมพี่น้องได้การเสียงรถเสียงยังเข้าแล้วพี่น้องเงื่อนใกล้ทางกันไปละเลยมาซิมตำบักหุ่งคำใหญ่ๆพี่น้องเลย บักหุ่งอย่านัวเลย กินกับไอ้หมูสามชั้นทอด ตอนนี้ก็สายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย 3-4 โมงอะ กินข้าวสายมั้ง บรรยากาศมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมหนาวก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวก็พัดเข้ามาแล้ว เมืองสกลก็ได้ ต้ม ต้มพี่น้อง ต้มขม มาครับ กินข้าว กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าว อาจจะกินสายไปจักหน่อย แล้วก่อน มันก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง ซื้อมาก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงละ ต้มก็ได้ เพิ่งมาแก้กินนี่แหละ ก้อยเนื้อเลยพี่น้อง บ่แม่นก้อยตับ ก้อยเนื้อนี่ ร้าน ส.วัวกี้ครับ ตอนนี้แมวก็มากวนพี่น้องเอ้ย มาเอ้ยแมวนี่ อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวนี่ กินข้าวแล้วมาโลดแมวก็ได้ ทอดมะเขือไต่ โอ้ มีหมดพี่น้อง เสียงรถ เสียงหยัง เสียงรถไอติม เสียงรถ 10 ล้อ โอ้ สารพัดเสียงรถพี่น้อง สุดยอด แซ่บเลยพี่น้อง ก้อยอะไร ขมคัก ขมอำลำพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวนี่ก็เป็นข้าวเหนียวใหม่พี่น้องนะ ข้าวเหนียวใหม่นะ เหนียวนี่เนาะ บ่แม่นข้าวเหนียวเก่า ข้าวเหนียวใหม่ เอาพี่น้อง ผมก็ขอมาทำการกินส่ำนี้พี่น้อง กินบ่ได้หลายดอก กินข้าวเหนียวมันจะอิ่มไว บ่คือกินข้าวเจ้าพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณทุกท่าน FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามา อะไรหยังนะ กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งในช่องยูทูบเปาเปาชาแนล แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ติดตามทุกท่านนี่ล่ะ จังใดก็มากินส่ำนี้ ขอทำการจบคลิปแล้วครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ